รวมคำถามจากแบบประเมินตนเอง หน่วยที่ 11 ความเชื่อและศาสนากับสังคมไทย จากเอกสารการสอนชุดวิชา 10151 ไทยศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ ข้อที่ 1 ในแง่วัฒนธรรม ความเชื่อและศาสนา มีความสำคัญหลายประการยกเว้นข้อใด กไก่ เป็นธรรมชาติที่มนุษย์รับถ่ายทอดต่อเนื่องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ขอไข่ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและเชื่อมโยงกับสถาบันต่างๆในสังคม คอควาย เป็นทั้งปัจจัยโดยตรงและโดยอ้อมที่จะทำให้เกิดอารยธรรมในแต่ละสังคม งองู เป็นจักรกลสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและในความเป็นไปของอารยธรรมโลกในปัจจุบัน เฉลย กไก่ เป็นธรรมชาติที่มนุษย์รับถ่ายทอดต่อเนื่องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ข้อ 2 ข้อใดอธิบายความหมายได้ถูกต้องที่สุด กไก่ ความเชื่อคือการไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อสิ่งต่างๆ อันไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา ขอไข่ ศาสนาคือสถาบันทางความเชื่อในสังคม มีองค์ประกอบเช่น คำสอน บุคลากร พิธีกรรม คอควาย ลัทธิคือความเชื่อที่เกี่ยวแก่ศาสนาที่นับถือพระเป็นเจ้า งองู ศาสนาเป็นปรัชญาหรือแนวคิดของศาสดาที่เกี่ยวแก่กำเนิดโลกมนุษย์และสรรพสิ่งต่างๆ เฉลย ขอไข่ ศาสนาคือสถาบันทางความเชื่อในสังคมมีองค์ประกอบเช่น คำสอน บุคลากร พิธีกรรม ข้อที่ 3 ข้อใดอธิบายกำเนิดและความเป็นไปของโลกโดยเกี่ยวโยงถึงศีลธรรมและจริยธรรมของมนุษย์ด้วย กไก่ ปรัมปราคติวิทยา ขอไข่ ศาสนวิทยา คอควาย จักรวาลวิทยา งองู เทวปกรณ์วิทยา เฉลย คอควาย จักรวาลวิทยา ข้อที่ 4 ศาสนากับสังคมสัมพันธ์กันอย่างไร กไก่ มีบทบาทโดยตรงในการกำหนดสภาพของสังคม ขอไข่ มีประโยชน์เชิงวิชาการทำให้รู้และเข้าใจวิถีชีวิตไทย คอควาย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในสังคมที่มีผลให้สังคมมั่นคง งองู มีอิทธิพลต่อทั้งสถาบันทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ งองู มีอิทธิพลต่อทั้งสถาบันทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ ข้อที่ 5 ข้อใดไม่ใช่ความเชื่อดั้งเดิมของคนไทย กไก่ เทพารักษ์ ขไข่ ผีบ้านผีเรือน คควาย พระโพธิสัตว์ งองู เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5เฉลย คอควาย พระโพธิสัตว์ ข้อที่ 6 ความเชื่อดั้งเดิมที่ผสานกลมกลืนความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธนั้นปรากฏชัดในวิถีชีวิตไทยเรื่องใด กไก่ การศึกษา ขไข่ ภาษาไทย คอควาย พิธีกรรม งองู สถาปัตยกรรม เฉลย คอควาย พิธีกรรม ข้อที่ 7 คนไทยนับถือศาสนาพุทธในลักษณะใด กไก่ นับถือตามบรรพบุรุษ ขไข่ ประยุกต์คำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวัน คอควาย ใช้เป็นหลักฐานศีลธรรมและเป็นที่พึ่งในยามทุกข์ร้อน งองู ปฏิบัติตามคำสอนเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ เฉลย คอควาย ใช้เป็นหลักฐานศีลธรรมและเป็นที่พึ่งในยามทุกข์ร้อน ข้อที่ 8 ความเชื่อและศาสนาตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคนไทยในหลายเรื่องที่สะท้อนให้เห็นเด่นชัด ยกเว้นข้อใด กไก่ การเป็นไปตามวิถีหรือกฎธรรมชาติ ขไข่ การคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ คอควาย การสั่งสมและการอุทิศบุญ งองู การสอนวิชาหนังสือและการช่าง เฉลย กไก่ การเป็นไปตามวิถีหรือกฎธรรมชาติ ข้อที่ 9 ศาสนาใดที่แพร่เข้ามาในสังคมไทยหลังศาสนาพุทธและมีบทบาทอยู่มากด้านการศึกษา กไก่ ศาสนาซิกข์ ขไข่ ศาสนาคริสต์ คอควาย ศาสนาฮินดู งองู ศาสนาอิสลาม เฉลย ขอไข่ ศาสนาคริสต์ ข้อที่ 10 ในปัจจุบันความเชื่อและศาสนาในกระแสใหม่หมายถึงอะไร กอไก่ การเผยแพร่ลัทธิศาสนาที่เกิดขึ้นใหม่ ขอไข่ การสร้างความเชื่อใหม่โดยยังอิงกับหลักศาสนาเดิม คอควาย การชักนำให้เปลี่ยนความศรัทธามานับถือศาสนาที่เกิดใหม่ งองู การล้มล้างหลักศาสนาเดิมโดยอ้างถึงความล้าสมัยไม่ทันโลกาภิวัตน์ เฉลย ขอไข่ การสร้างความเชื่อใหม่โดยยังอิงกับหลักศาสนาเดิม ข้อที่ 11 ในแง่วัฒนธรรม ความเชื่อ และศาสนา มีสำคัญหลายประการยกเว้นข้อใด กอไก่ เป็นทั้งปัจจัยโดยตรงและโดยอ้อมที่จะทำให้เกิดอารยธรรมใดในแต่ละสังคม ขอไข่ เป็นจักรกลสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและในความเป็นไปของอารยธรรมโลกปัจจุบัน คอควาย เป็นธรรมชาติที่มนุษย์รับถ่ายทอดต่อเนื่องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน งองู เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นและเชื่อมโยงกับสถาบันต่างๆในสังคม เฉลย คอควาย เป็นธรรมชาติที่มนุษย์รับถ่ายทอดต่อเนื่องมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ข้อที่ 12 ข้อใดอธิบายความหมายได้ถูกต้อง กอไก่ ลัทธิคือความเชื่อที่เกี่ยวแก่ศาสนาที่นับถือพระเป็นเจ้า ขอไข่ ศาสนาเป็นปรัชญาหรือแนวคิดของศาสดาที่เกี่ยวแก่กำเนิดโลกมนุษย์และสรรพสิ่งต่างๆ คอควาย ความเชื่อคือการไว้เนื้อเชื่อใจที่มีต่อสิ่งต่างๆ อันไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา งองู ศาสนาคือสถาบันทางความเชื่อในสังคม มีองค์ประกอบเช่น ความเชื่อ บุคลากร พิธีกรรม เฉลย งองู ศาสนาคือสถาบันทางความเชื่อในสังคม มีองค์ประกอบเช่น คำสอน บุคลากร พิธีกรรม ข้อที่ 13 ข้อใดอธิบายกำเนิดและความเป็นไปของโลก โดยเกี่ยวโยงถึงศีลธรรมและจริยธรรมของมนุษย์ด้วย กอไก่ จักรวาลวิทยา ขอไข่ เทวปกรณ์วิทยา คอควาย ปรัมปราคติวิทยา งองู ศาสนวิทยา เฉลย กไก่ จักรวาลวิทยา ข้อที่ 14 ศาสนากับสังคมสัมพันธ์กันอย่างไร กไก่ เป็นศูนย์รวมใจของคนในสังคมที่มีผลให้สังคมมั่นคง ขอไข่ มีอิทธิพลต่อทั้งสถาบันทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ คอควาย มีบทบาทโดยตรงในการกำหนดสภาพของสังคม งองู มีประโยชน์เชิงวิชาการทำให้รู้และเข้าใจวิถีชีวิตไทย เฉลย ขอไข่ มีอิทธิพลต่อทั้งสถาบันทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ ข้อที่ 15 ข้อใดไม่ใช่ความเชื่อดั้งเดิมของคนไทย กไก่ พระโพธิสัตว์ ขอไข่ เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 คอควาย เทพารักษ์ งองู ผีบ้านผีเรือน เฉลย กไก่ พระโพธิสัตว์ ข้อที่ 16 ความเชื่อดั้งเดิมที่ประสานกลมเกลียวกับความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธนั้น ปรากฏชัดในวิถีชีวิตไทยเรื่องใด กไก่ พิธีกรรม ขอไข่ สถาปัตยกรรม คอควาย การศึกษา งองู ภาษาไทย เฉลย กไก่ พิธีกรรม ข้อที่ 17 คนไทยนับถือศาสนาพุทธในลักษณะใด กไก่ ใช้เป็นหลักทางศีลธรรมและเป็นที่พึ่งในยามทุกข์ร้อน ขอไข่ ปฏิบัติตามคำสอนเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ คอควาย นับถือตามบรรพบุรุษ งองู ประยุกต์คำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวัน เฉลย กไก่ ใช้เป็นหลักทางศีลธรรมและเป็นที่พึ่งในยามทุกข์ร้อน ข้อที่ 18 ความเชื่อและศาสนาตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคนไทยในหลายเรื่องที่สะท้อนให้เห็นเด่นชัดยกเว้นข้อใด กไก่ การสั่งสมและการอุทิศบุญ ขอไข่ การสอนวิชาหนังสือและการช่าง คอควาย การเป็นไปตามวิถีหรือกฎธรรมชาติ งองู การคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ เฉลย คอควาย การเป็นไปตามวิถีหรือกฎธรรมชาติ ข้อที่ 19 ศาสนาแพร่เข้ามาในสังคมไทย หลังศาสนาพุทธ และมีบทบาทอยู่มากด้านการศึกษา คือศาสนาใด กไก่ ศาสนาฮินดู ขไข่ ศาสนาอิสลาม คควาย ศาสนาซิกข์ งองู ศาสนาคริสต์ เฉลย งองู ศาสนาคริสต์ ข้อที่ 20 ในปัจจุบันความเชื่อและศาสนาในกระแสใหม่ หมายถึงอะไร กไก่ การชักนำให้เปลี่ยนความศรัทธามานับถือศาสนาที่เกิดใหม่ ขไข่ การล้มล้างศาสนาเดิมโดยอ้างถึงความล้าสมัยไม่ทันโลกาภิวัตน์ คควาย การเผยแพร่ลัทธิศาสนาที่เกิดขึ้นใหม่ งองู การสร้างความเชื่อใหม่โดยยังอิงกับหลักศาสนาเดิม เฉลย งองู การสร้างความเชื่อใหม่โดยยังอิงกับหลักศาสนาเดิม แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไป หน่วยที่ 12 ทัศนศิลป์ไทย